สวัสดีครับทุกท่านครับ มีหลายท่าน นะครับอยากชม นะฮะพระที่เจ้าของศูนย์เนี่ย ขึ้นคอบูชานะครับ ขอมาเยอะมากนะฮะก็วันนี้ก็ จัดเต็มให้นะครับ ที่ผมบูชา นะฮะอันนี้ก็คือเป็นของสมบัติตกทอดมานะฮะไม่รู้ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ อองค์แรกเลยนะครับให้ดู สมเด็จก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือด้านหน้า นะฮะสมบัติตกทอดนะครับ นะอันนี้อันนี้ขอดูด้านหลังนี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเหรียญ รัชกาลที่ห้า นะครับไม่รู้ว่าพศเท่าไหร่ ไม่สามารถที่ จะบอกได้ว่าพศเท่าไหร่แต่หน้าหน้าหนุ่มนะครับ นี่คือ พระสมเด็จนะครับ แล้วก็ นี่อันนี้ก็จะเป็นซุ้มกอ นะฮะซุ้มกอ ซุ้มกอนี้ก็เป็นสมบัติตกทอดนี่คือด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะฮะด้านหลัง ให้ท่านได้ชมนะครับเป็นบุญตา นะฮะ อองค์นี้ก็จะเป็นนางพญา นางพญานะครับ ให้ท่านชมไว้ แต่ไม่ได้เปิดกระจกนะครับ นี่คือด้านหลัง นะครับด้านหลัง นะครับด้านหลัง นะครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็น พระรอดนะฮะพระรอด นี้ได้ชมนะฮะพระรอด นะครับ ข้างล่าง จะเป็น รุ่น รุ่นนิยมนะฮะ พระรอด นี่ด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง ก็สวยงามนะครับ ตอนนี้อีกองค์หนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ เขาเรียกว่า ผงสุพรรณ แต่ยังไม่ได้ตัดกรอบ นะฮะไม่ทราบว่า มาจากบรรพบุรุษ นะ ว่า ท่านใดเป็นผู้ครอบครองต่อเนื่องมา อันนี้ผมก็รับสมบัติ จากคุณพ่อนะครับนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นะครับก็ ชมดูนะครับอันนี้จะให้ชมรวมๆอีกทีหนึ่งนะครับ นะชุดนี้เขาเรียกว่าชุดเบญจภาคี ชุดเบญจภาคี นี่ ท่านก็ สามารถมาเที่ยวที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน ก็มีอยู่ตู้หนึ่งที่ มีพระชุดนี้ เก็บอยู่ในหีบนะครับ พอสมควรนะฮะ มีให้ท่านชม นะครบชุด มีอยู่ห้องหนึ่งเลยครับ มีที่สร้างสมัยสมเด็จโตก็มีนะฮะแต่ชุดนี้เนี่ย ที่สร้างสมัยสมเด็จโตก็จะมีองค์เดียวก็คือพระพระสมเด็จ นะฮะ นอกนี้ก็อายุก็ตามป้ายนะฮะ ตามป้าย เพราะว่า พระส่วนใหญ่ ก็จะเป็นสมบัติ <coughs> ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่น นะฮะ ก็พระรอดเนี่ย พิสูจน์แล้วเอามากรีดกระจกก็กระจกเป็นรอยดีแล้วพระไม่เป็นไร นะครับก็แสดงว่า ความเก่าถึงนะครับ นี่นะฮะหลายท่านชอบว่าเออ เจ้าของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน นะ มีอะไรบ้างนะฮะ ขึ้นคออยู่บ้าง อยากทราบจริงๆอันนี้ก็เลย ให้ท่านชมเป็นชุดแรกนะครับ ไว้พบกันนะครับที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินขอบคุณครับ